สี่ สาม สองหนึ่งค่ะ
ปีนี้ขอให้สู้ๆกันด้วยนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเราตั้งเป้าไว้เหมือนกันนะครับก็ฝากทุกท่านครับนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
เราแก่กันแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถ้าเรายังรู้สึกว่าเราไม่พัฒนาตัวเราเองเพื่อที่จะให้ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะเราเชื่อว่าคนที่เก่งเก่าต้องเก่งและเก๋านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเชื่อเถอะว่าเจ๊ยังคงให้ความศรัทธากับผู้ที่อายุมากขึ้นในทุกๆวันแต่คุณต้องโชว์เรื่องความเก่งความเก๋าของคุณมาให้ดูนะคะก็ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดใช้นะคะแข็งแรงเติบโต ร่ำรวยสุขภาพกาย ใจดีทุกเรื่องนะคะแล้วก็เฮงๆรวยๆปังๆในปีหกแปดค่ะส่วนในปีหกเจ็ดนะคะก็มารับอั่งเปากันได้เลยค่ะ เซนเตอร์ค่ะ
ยู ดี เอ Center
เซนเตอร์
Center ตบมือ
งานผู้ยิ่งใหญ่เย้
การเงินผู้ยิ่งใหญ่
ทีมบัญชี เย้ ทีมลูกหนี้ค่ะ
ที บี ไอ
ที บี ไอ เย้ ก๊าซคอฟฟี่ค่ะ
Glass Holding
เย้ ทีมน่ารักอุดรธานี เย้
น่ารักอุดรธานี
จี พี เอส ค่ะ เย้ เย้ เอช อาร์ และทีม support ค่ะ Marketing ค่ะวันนี้ไม่อยู่ไปแข่ง To be number one เย้